เก็บเงิน สิบ บาทยังไงให้ได้ หนึ่ง ล้านแรกนะ วันนี้เรามาดูกันนะ ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าการออมให้ได้ หนึ่ง ล้านนะเป็นเรื่องไกลตัวนะ วันนี้อาจจะต้องมาคิดกันใหม่นะ ให้เราลองนึกภาพนะ เราออมวันละ สิบ บาทนะ แล้วก็มันจะได้เดือนละ สามร้อย บาทนะ ปีละ สามพันหกร้อย บาทนะ ถ้าเราเลือกที่จะไม่ลงทุนอะไรเลยนะ เงินก้อนนี้กว่าจะถึง หนึ่ง ล้านนะ นั่นจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ปีนะ ซึ่งเป็นไปไม่ได้นะ ซึ่งอาจจะต้องฝากรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย เราออมต่อนะ แต่เปลี่ยนกันนะ เราเพียงแค่เปลี่ยนที่อยู่ของเงินก้อนเดียวกันนะ ให้ไปออมในที่ที่ผลตอบแทนปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ ระยะเวลานะจะเหลือเพียง สี่ สี่สิบ ปีโดยประมาณนะ ซึ่งถ้าเกิดเราออมมากขึ้นนะ กลายเป็นวันละ ยี่สิบ สี่สิบ แปดสิบ นะ ถึง หกร้อยสี่สิบ นะ อันนี้แล้วแต่คนนะ ระยะเวลาในการออมล้านแรกของเรานะ จะลดลงมานะ จาก สี่สิบ ปีนะ จะเหลือแค่ประมาณเกือบๆ สี่ ปีเท่านั้นเองนะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเออ ต้องรวยก่อนใช่ไหมถึงจะออมนะฮะ แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆนะ ถ้าเกิดเราเริ่มก่อนนะ เรามีโอกาสที่จะออมได้ถึงเป้าหมายก่อนนะ เพราะว่ามันมีเรื่องของผลตอบแทนทบต้นนะ ซึ่งสิ่งสำคัญเลยนะก็คือเรื่องของระยะเวลานะ แล้วก็การมีวินัยนะ แล้วก็ปล่อยให้เงินเนี่ยค่อยๆเติบโตไปนะ ถ้าเกิดใครที่สนใจนะ เริ่มการวางแผนการเงินนะ การลงทุนนะ เกษียณนะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะ ซึ่งเรื่องการวางแผนการเงินนะ ไม่ได้มีเรื่องการลงทุนนะ ยังไงก็สามารถทักมาสอบถามกันได้นะ จะมีผมและทีมงานคอยให้คำแนะนำอยู่นะ แล้วถ้าเกิดใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะ หรือว่าใครมีคำถามสงสัยตรงไหนนะ สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะ ถ้าเกิดชอบ ที่อยากให้เราเนี่ยทำคอนเทนต์ประเภทไหนเนี่ย ก็สามารถพิมพ์บอกเราใต้คอมเมนต์เช่นกันนะ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ